เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันครับ คันนี้เป็น Nissan Cefiro นะครับ ปี 2001 สวยๆเลยกับราคาเพียง 48,000 บาทเท่านั้นเอง สวยเกินราคามากๆเลยนะครับ คันนี้ เป็น Cefiro A33 ครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับ เครื่องดีมากๆแน่นๆยางดีทั้ง 4 เส้น ล้อแม็กขอบ 18 นะครับ อย่างหล่อเลยครับ สีสันเดิมๆบางๆทั้งคัน ภายในยังดูดี เบาะปรับไฟฟ้าด้วย กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ แอร์เย็นเพลงเพราะครับ ราคาถูกมาก รถอย่างหรูครับ 48,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวันเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ตอนนี้ก็รีวิวด่วนรอบๆก่อนนะครับ สีสันเงางามรอบคันเลยนะครับ นี่ครับ รถโดยรวมแล้วพร้อมใช้งานนะครับ มีติก็แค่ทะเบียนขาดนะครับ เพิ่งขาดกันยา65นี่เองครับ สามารถไปต่อตอนโอนได้ครับ ไม่มีปัญหากับการโอน สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีนะครับ ต้องไปดูทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะครับ พิกัดดูรถอยู่จังหวัดแพร่นะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ยังไงก็ติดต่อกันโดยตรงได้เลยนะครับ แม็กสวยๆเลยทีเดียวนะครับ อันนี้แม็กขอบ 18 เลยนะครับ อย่างหล่อครับ ภายในเบาะปรับไฟฟ้า หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บาน แผงสวิตช์ลายไม้ แค่เบาะไฟฟ้าก็คุ้มแล้วครับ มีเครื่องเล่นเสียงให้ด้วย ไมค์อย่างสวย สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ